50กว่า มันลองแล้วนะบอกให้มันออก
สวัสดีครับพี่สายันเป็นไงบ้างครับ
ครับผม โอเคครับวันนี้ก็พอใจ
ที่
ดีใจดีใจแล้วครับอ่ะ
ที่
สมควร
นี่อยู่บ้านอะไรนะ
บ้านไผ่พัฒนาครับผม
บ้านไผ่พัฒนาเนาะ
ครับครับ
อำ
ตำบลไผ่ท่าโพ
ตำบลไผ่ทะโพใช่ไหมอ๋อ
ครับผม
อำเภอโพประทับช้าง
ครับผม
ครับ เป็นไงครับตัวนี้กี่แรงครับพี่
ก็ตัวนี้ใช้ สเมิร์ท5 แรง
ยี่ห้ออะไรครับ
สี่ ของแฟตกินครับ
อ่า
อ่า
แผงกี่แผงครับ
แผง20 แผง
ครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์เป็นของ
20 แผง ของ ยี่ห้ออะไรนะ
โนเวมเนาะ
ครับ
ของโนเวม
ครับ
ก็คุณภาพแผงคุณภาพอินเวอร์เตอร์แล้วก็คุณภาพของ submerse โอเคเนาะพี่เนาะ
โอเคครับ
แล้วก็น้ำออกขนาดนี้เนี่ยก็แดดยังไม่จัดมากเนาะ
ครับครับครับ
ก็ใช้ได้ไหม
พอใจครับพอใจ
ครับครับครับ
ก็ถ้าใคร จะติดตั้งก็แนะนำเรื่องสเมิร์ทครับใช้ของดีๆไปเลยอย่าไปใช้ของที่ถูกๆอะครับ
อ่า ใช่ครับเพราะว่า
นี่
ในการติดตั้งอ่ะมันต้องคุยกันเรื่อง
ครับครับ
อุปกรณ์
ครับผม
เนาะเพราะว่าตอนเนี้ย <coughs> ที่เจอปัญหาก็คืออุปกรณ์ บางแหล่งบางที่
ครับผมครับ
นะครับ เอาราคากันแบบถูกๆเสร็จแล้วก็มาเกิดปัญหาทีหลัง
อ่า ครับผม
นะครับอันนี้มีรับประกันไหมพี่
ครับครับ มีรับประกันครับ
ครับแล้วยังมีระบบเงินผ่อนอีก
รับประกัน มีระบบว่าเงินผ่อนก็ คุยกันได้ครับมาติดต่อเลยก็คุยติดต่อกันได้ครับ
<laughs> ได้ครับได้ครับขอบคุณมากครับพี่ครับครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วก็พอใจเลยทีเนี่ยมันโอเคแล้วครับเนี่ย
ครับครับครับ
ใช้ได้ครับใช้ได้
โอเคครับครับครับ
ครับ ครับผม